ครับสวัสดีครับผมลุงฮาเล่พิษโลกครับผม
ฮะข้างหลังนี่คือเราทำไมถึงมีแนวคิดแต่งรถแบบนี้ฮะ
ก็เป็นความชอบส่วนตัวครับผม
เป็นความชอบส่วนตัว
และปกติก็วางแผงผ้าอยู่ครับ
ปกติทำอาชีพแผงพระ
แผงผ้าอยู่ครับ
อ๋อ แต่งแบบ แต่งรถแบบนี้มานานหรือยังฮะ
ก็นานแล้วครับคันนี้ก็สามปีสามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่า
ครับผม ปกติอยู่พิษโลกก็มีอีกคันหนึ่งครับผม
อืม ฮะ
ครับผม
มันเป็นที่สะดุดตามากเลยอะ เวลาลุงเดินทางไปไหนแล้วมีใครพบเจอเนี่ยมีคนมาถามลุงบ้างไหม
ก็มีถาม
ส่วนใหญ่เขาถามว่าอะไร
ก็ทำไมถึงแต่งรถแบบนี้อะไรประมาณนี้เนี่ย
แล้วคุณลุงฮาเล่บอกเขาว่าไงอ่ะ
ครับก็เป็นความชอบส่วนตัวครับผม
เหรอ
ครับผม
ไหนลุงแนะนำนิดนึงว่า อันไหนที่ลุงชอบที่สุด
โอ้ก็ชอบทั้งหมดละครับ
ชอบทั้งหมดเลย
ครับผม
อ๋อนี่ก็คือก็เป็นนี่เขาอะไร
เขาควายเขาควายครับผมเขาควาย
เขาควาย
เป็นนี่เขาเรียกเขาควายวงวงพระจันทร์ครับผม
เขาควายบงพระจันทร์โอ้
ครับผมครับผม
นี่เขาสวย
ครับผม
ไปได้มายังไงลุงอย่างนี้นี่
ก็ไปซื้อมาครับผม
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
มันราคาส่วนมากก็ไม่แน่นอนครับผมแล้วแต่ความสวยงามครับผม
อ๋อในองค์ไหนขลังสุด
โอ้ ขลังทุกองค์ครับ
ขลังทุกองค์เลยเหรอ
ใน <laughs> เมื่ออัญเชิญขึ้นก็ต้องขลังทุกองค์ครับ
เหรอ ถามจริงๆมีแบบมามา
ครับผม
ไหนมี
อยู่
นี่ผมไม่ค่อยรู้จักเลย
ของของทุกอย่างอยู่ที่เราศรัทธาครับผม
เหรอ
ครับของทุกอย่าง
ลุงพอจะแนะนำสักองค์ได้ไหมว่าเอ่อสักสองสามองค์ว่าเรียกอะไรบ้างเนี่ยฮะ
อ๋อ นี่ก็ เป็นตะไคร่ที่คนที่เขารู้กันครับผม
อ่ามีตาไข่ตาไข่
อ่าตะไคร่ ตะไคร่เจดีย์ครับผม
ครับ
มันมีเยอะครับ
แล้วมีนางกวัก
พระพรหมปิดตานางกวักพระแม่กวนอิม
อ่าฮะ อ่าพระปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีครับ
หลวงปู่ทวด
ครับผม
นะเสด็จพ่อรอห้า
ครับ
แล้วก็มีพระปู่ฤาษีตาไฟ
ครับผม
มีพระสังกัจจาย
ครับ
มีสมเด็จพระนเรศวร
ครับผมเยอะมากครับ
มี พระพิฆเนศ
ครับผม
พระศิวะ
พระศิวะ
กุมารทอง
พระพิฆเนศ เยอะแยะไปหมดครับ
อืม ถามจริงๆ
ครับผม
ขับขับไปเนี่ยมีมามีมามีวิญญงวิญญาณบ้างไหมรถลุงเนี่ยถามถามตรง
ก็ มันมันก็มีนะแต่เราก็พูด พูดไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า
ๆอ้าว
อ่าเพราะว่า
ไหนอะ องค์ไหนมา
มันมันมันสัมผัสได้ส่วนตัวส่วนตัวครับผม
หรอ องค์ไหนมาเข้าองค์ไหนมาบอก
อืม
มีมาบอกหวยบ้างไหม
บอกบอกไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็นปู่ครับผม
บอกไม่ได้ เป็นปู่แต่ไม่บอกว่าองค์ไหนใช่ไหม
เป็นปู่ ครับผม
อืม
เพราะเราก็เป็นลูกศิษย์ปู่อยู่แล้ว
อ่า
ครับผม
ลุงผมขออนุญาตถามตรงๆแบบนี้ฮะ
ครับผม
เอ่อมีคนเคยมาถามว่าทำไมเราถึงแต่งรถแบบนี้แล้วเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนบ้าไหม มีมาถามบ้างไหม
เออก็ก็มีบ้างครับ
หรอแล้วเรา
ว่าเราว่าเราหลุดอะไรประมาณเนี้ย
บอกว่าเราหลุด
<laughs> แต่ก็ต้องปล่อยเขา
เหรอแล้วแล้วลุงบอกเขาว่าไงอ่ะ
เรา มันมีความสุขอ่ะ ทำแล้วมีความสุขเขาจะว่าเราหลุดก็ช่างเขาปล่อยเขา
อ่า อืม
อืมเป็นความชอบส่วนตัว
ฮะ
ครับผม
อืม แต่รถไปจอดที่บ้านนี่กลางคืนมีมีวิญญงมีวิญญาณบ้างไหมลุง
อืมมันแล้วแต่คนที่สัมผัสได้ครับผม
เหรอ
ครับผม
แล้วหวยทะเบียนรถลุงนี่ออกบ้างไหมเนี่ย
ออกบ่อยครับผม
ออกบ่อยเลยนะ
ครับผม
โอ้ ขออนุญาตนะลุง
ครับผม
แล้วก็ลุงก็จะจะแต่งแบบนี้
ครับผม
ก็เขียนว่าลุงฮาเล่พิษโลกติดตามได้ใน
ครับติด
YouTube
ครับผม
ครับพี่น้องอ๋อลุงมีช่อง YouTube ด้วย
ครับมีผลงานเพลงครับผมใน YouTube ครับ
เป็นเพลงแนวไหนครับเพื่อชีวิต
ผลงานเป็นแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตครับผม
ลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ครับผม
ลุงแต่งเองร้องเอง
เป็นอาจารย์ เสงี่ยมบุญอาจที่แต่งเพลงให้กระแตอาสยาม
อ๋อ
หนูไม่ได้ตั้งใจดำอ่ะอาจารย์คนเดียวกันครับอาจารย์เสงี่ยมบุญอาจ
อ๋อ ฮะ
ครับผม
ฮะ แล้วก็ ลุงก็จะเขียนว่าอะไรนะ
ครับ ก็เป็น
ข้ามากับพระ
ครับ <laughs>
ชีวิตอยู่ ยากทำอะไรให้รีบทำ
ครับ
สุขของเรา
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือความสุขความชอบของเรา
ครับผม
ใครจะ
ฮะ ไปไปวัดสิวันนี้วันพระก็ไปวัดสิ
อันนี้ เอฟ ซี ลุงเหรอหรือว่าเพื่อนบ้าน
เพื่อนครับผมเพื่อน
อ๋อเพื่อนลุง อืมแล้วลุงก็แล้วทะเบียนพวกนี้ลุงไปเอามาจากไหนอ่ะ
ครับก็เป็นเพื่อนให้มาครับผม
เพื่อนให้มาทะเบียนรถเพื่อนเหรอ
ครับ ครับผมนี่ก็คือนี่ก็ให้เนี่ยเพื่อนคนนี้ก็ให้มาเนี่ย
เหรอ พี่
<laughs> เพื่อนคนนี้ก็ให้มาทะเบียนรถ
อ๋อ ทะเบียนที่มาติดนี่คือเป็นทะเบียนรถเพื่อนหมดเลย
ครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะเอ๋โบราณให้มาเยอะกว่าเพื่อน
เหรอ แล้วจะบอกนะว่าพระพุทธรูปต่างๆก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนให้มาหรือว่าเป็นลุงสะสมเอง
<laughs> ครับ ครับ เพื่อนด้วยแล้วก็บูชามาด้วยเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็ให้มาเนี่ย ที่กำลังจะไปเนี่ย
อ่า
ครับผม
อ๋อ
มีทั้งเพื่อนให้มีทั้งบูชามาครับผม
อ่าฮะ
ครับ
ก็คือวันนี้จะเดินทางไปไป
ครับไปวัดไปวัดครับครับผม
ไปวัด ลุงชื่อลุงลุงฮาเล่หรือหรือ
ลุงฮาเล่พิษโลกครับผม
จริงๆชื่ออะไรจริงๆชื่ออะไรชื่อชื่อนี้เลยเหรอ
ตามนี้เลยครับ ชื่ออันนี้ชื่อ nickname ครับลุงฮาเล่พิษโลกนี่นี่
และและชื่อชื่อชื่อเล่นจริงๆอ่ะ
ชื่อเล่นเนี่ยครับ nickname ครับลุงฮาเล่พิษโลก
เหรอ ลุงฮาเล่พิโลก
อ่าครับผม
อ๋อ เอโบราณเอ
เอโบลานี่เป็นเพื่อนกันครับ
เอโบราณตะ
ที่ที่ให้ป้ายที่ให้พระให้อะไรมาติดรถนี่เนี่ย
โบราณการจัดให้ เหรอ
ครับผม
ข้างในมีอะไรอีกไหมลุงพอ
มีครับก็มีนะแต่
พอจะให้ดูได้ไหม
อ่าก็ อ่าส่วนมากก็จะเป็นของมาวางอะครับ
เหรอผมขอส่องดูได้ไหมลุง
ครับผม ครับผมได้ครับผม
อืมนี่ฮะ ความสุขไม่ใช่เงินทอง
ครับ
นะความสุขที่แท้จริง คือการรู้จักพอก็ลุงก็จะเขียนคล้ายๆกับ
ครับ
คำคมหรือคติเตือนใจ
ครับ เป็นคำคม
หนึ่งคำพ่อสอนรู้จักพอ
ครับ
รวยรวยเฮงเฮง
หนึ่งคำพ่อสอนก็เป็นเพลงของผมที่ไปติดตามใน YouTube ได้ครับผม
อ่ะฮะ
เป็นชื่อเพลงครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วข้างในลุงก็นี่นี่มีหมดเลยนะฝาลิพงลิโพ
เนี่ยครับ ครับผม
มีพระเยอะเลย อ๋อนี่อุปกรณ์แผงพระลุง
อ่าอุปกรณ์วางแผงพระครับ
แล้วปกติลุงเปิดแผงพระอยู่ตรงไหน
ก็ตัดใหม่บ้านเราเนี่ยครับ
ตรงใต้สะพานบางส่วนนี้ไหม
ครับผม
อ๋อส่วนใหญ่วันไหนลุงที่ลุงจะตั้ง
ก็แล้วแต่ครับแต่เฉพาะวันพระผมไม่วาง
เฉพาะวันพระ
ผม วันพระไม่ได้วางครับ
วันพระไปทำอะไรโทษที
ก็วันพระก็ ถ้าไม่ไปวัดก็ อยู่อาสมแหละครับ
อยู่อาสมคุณลุงมีอาสมด้วย
<laughs> วันพระครับ <laughs> เอ้าอาสมเราก็คือบ้านแหละครับ
เฮ้ย อาสมลุงอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออาสมก็คือบ้าน
อ่า ครับผม
กลางคืนนี่ถ้าผมอยากจะมาถ่ายกลางคืนเนี่ย
ได้ครับติดต่อมาได้ครับผม
ติดต่อลุงได้เลยใช่ไหม
ครับ ครับผม
อ๋อ กลางคืนก็คือจะมีไฟสวยกว่านี้ใช่ไหมครับลุง
ครับผมครับผม
อ๋อ
กลางวันมองไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นครับ
ฮะ
ครับผม
มีคนมองบ้างไหมลุง
ก็
ขับไปอ่ะ
มีครับมีครับผม มองด้วยไหว้ด้วยก็มีครับ
มองด้วยไหว้ด้วย <laughs> เขาไหว้รถเราเนี่ยนะ
<laughs> ครับผม
ผมก็ไม่รู้จะไหว้องค์ไหนเหมือนกันนะลุงเพราะเยอะมากเลยอ่ะไหว้ทุกองค์เลยก็แล้วกันเนาะ
<laughs> เอาที่เราศรัทธาครับผมเอาที่เราศรัทธา
อ่า เนี่ยครับทุกคน นะฮะ มีเยอะมากก็ไม่รู้ว่าจะไหว้องค์ไหนเหมือนกัน
ของทุกอย่างอยู่ที่เราศรัทธา
อืม ลุงได้โชคจากรถคันนี้บ้างบ่อยครั้งใช่ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
อ๋อ
ได้อยู่ครับผม
โอ้โหลุงมีสติ๊กเกอร์จอนนี่มือปราบด้วยเหรอ
ครับผม
เออเพื่อนจอนนี่กองปราบเดี๋ยวนี้ไปอัยู่อุบลแล้ว
คร บ ครับผม ผมก็ไปหาบ่อยอยู่ครับ ไปหาอ่าคุณจอนนี่บ่อยอยู่ครับไปหาแกที่ทุ่งนาครับผม
อ๋อขับคันนี้ไปนะ
ไม่ไม่ครับไปเอารถเพื่อนไปอีกคันหนึ่งครับผม
คันนี้นี่เครื่องอะไรยังดีอยู่ไหมลุง
ดีครับผมเครื่องตัวเดิมครับผม
ยังดีอยู่นะ โอ้แต่ลุงรักษารถมากเลยเนี่ยเช็ด
อืม
อย่างดีเลยเนี่ย ระวังเมียดุโอ้โห นี่
<laughs>
ดูแล้วกันพี่น้อง ทะเบียนนี่เพื่อนให้มาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะ จบ ห้าสองมหาลัยรามคำแหง สงขลาก็มีชัยภูมิเลยสารคาม
<chuckles>
อู้ทำไมลุงมีเพื่อนอยู่หลายจังหวัดจังเลยอ่ะ
ครับผม บางทีก็เป็นรถซื้อขายครับ รถซื้อขายกันเขาเอามาแล้วก็แจ้งมาอยู่ในกรุงเทพก็ต้องถอดป้ายทะเบียนต่างจังหวัดออก
อ๋อ
อ่าครับผมแจ้งย้ายอะไรประมาณนี้
แต่ป้ายพวกนี้คือไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะ
ไม่ได้ใช้แล้วครับผม
ไม่ได้จดทะเบียนอะไรแล้วเนาะ
ครับผมครับผม
อืมลุงอันนี้คืออะไรอ่ะลืมถามเนี่ยเสาเนี่ยคืออะไรอ่ะ
หลักเมืองไงฮะเสาหลักเมือง
อ๋อ เสาหลักเมืองหลักเมืองที่ไหนเนี่ย
ครับผม ก็ไม่รู้เขาเรียกเสาหลักเมืองก็ต้องก็คือได้มาไม่รู้ที่ไหนครับ <laughs> ติดป้าย
อ่ากุมารสองตนนี้มีชื่อไหมลุง
ก็เป็นกุมารเงินกุมารทองครับ
กุมารเงินกุมารทอง
ครับที่เขาเรียกกันครับผม
เออน้องสองคนนี้มาบอกหวยบ้างไหม
โอ้เยอะไปหมดไม่รู้จะ
เอาตัวไหนดี
เออไม่รู้ว่าใครมาบอกบ้าง
โอ
ครับผ้ม
อ่ะนี่ก็เป็นความชอบนะแต่ว่าถือว่าสะดุดตานะ
ครับผม
เมื่อกี้ผมขับเลยลุงมาแล้วผมจอดรอลุงแต่เผอิญลุงเลี้ยวเข้าปั๊มผมก็เลยต้องถอยมาหาลุง
<laughs>
ผมมันจะมาถ่ายลุงหลายรอบแล้วเพราะผมเห็นลุงจอดอยู่ตรงใต้ใต้ใต้ทางด่วนเนี่ย
ครับ ครับผม
ไอ้ไอ้เส้นตัดใหม่เนี่ยเนาะ
ครับผม
นี่มีงูงูด้วยแม่เบี้ยแม่รัศมีนางกวัก
อันนี้
พระปู่
ปู่ฤาษีภุชงค์
พระปู่ฤาษีภุชงค์
ครับ
อ
ปู่ฤาษีภุชงค์นาคืราช
ม ฮะ
อันนั้นปู่ฤาษีพระนารายณ์
อืม
ครับผม
เออถ้ามีคนมาขอซื้อนี่ลุงขายไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ตอบยาก <laughs>
ตอบยากเนาะมันเป็นของรักของชอบเราเนาะ
ครับ
เอออ่ะลุงจะไปหรือยัง
ครับผมพอดีที่จริงนัดเพื่อนเพื่อนเขานัดเที่ยง
เหรอ
เที่ยงนี่มันเลยมาละ
นัดไว้ตรงไหนอ่ะ
โน่นที่เคหะครับ
อ๋อ
เคหะ นี่เที่ยงกว่าละ
ลุงแบบเนี่ยถามแบบ exclusive มาแบบองค์ไหนที่สุดละ
ฮะ
ลุงคิดว่าที่สุดของลุงละ
โอ้มันก็พูดยากเพราะว่าก็ที่สุดทุกองค์แหละในเมื่อเราอัญเชิญขึ้นเนาะ
สุดทุกองค์เลย อืม
เราอัญเชิญขึ้นมันก็ชอบทุกองค์แหละ
อ่า
ครับผม คือของของพวกนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจอ่ะ
อืม
เอ่อถ้าเราศรัทธาทุกอย่างดีหมดครับ
แล้วลุงมาจอดกลางคืนแบบ ไปจอดทิ้งไว้ไปจอดแถวบ้านงี้ไม่มีคนขโมยของลุงบ้างเหรอ
ไม่มีหรอกครับ
เขาไม่กล้า
ไม่ส่วนมากจะก็จะมีธูปเทียนมาให้เราด้วยซ้ำไป
อ๋อเอาธูปเทียนมาให้เรา
เออเออ หมายถึงว่าเออเราจอดไว้ก็จะมีคนบางคนเขาเอาเอาธูปเอาเทียนมากราบไหว้
กราบไหว้รถลุงเนี่ยนะ
เออใช่ไม่มีหรอกที่จะมาขโมยอ่ะ
อ่า
เออ
อืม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 รถคันนี้มีชื่อไหมลุง
ก็ คุณร่ำรวย
คุณร่ำรวย อ๋อ ชื่อของเขาคือคุณร่ำรวยคุณร่ำรวย
<laughs> คุณร่ำรวยครับผม
เนาะ
ครับ
อืม เป็นสไตล์การแต่งรถอีกแบบหนึ่งที่ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ครับผม
หนึ่งเดียวในประเทศไทยไหมเนี่ยผมว่า
<laughs>
คิดว่า
ไม่ไม่แน่ใจครับผม
เออเดี๋ยวลุงก็ดังนะเห็นว่า
ก็
ช่องโบช่องแปดมาถ่ายลง
ครับ ติดตามได้ใน YouTube ครับผลงานเพลงลุงฮาเล่พิษโลก
ผลงานเพลง ลุงฮาเล่พิษโลก
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปผมจะเข้าไปส่องนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
อ่าลุงฮาเล่พิษโลกผลงานเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิต
ครับ ครับผม
ขอบคุณประเทศไทยรักคนไทยอ่านี่เขาก็เขียนไว้นะฮะ แล้วก็ เองทำอย่างไรไว้เองก็จะได้รับอย่างนั้นสาธุนี่นี่นี่ <laughs> ดูเอาไว้ดูเอาไว้
นู่นข้างหลังนู่นน่ะข้างหลังข้างหลังก็มี
ฮะ ไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> ไหน
นี่ไง นี่ไง
คืออะไร
ชอบชอบไปที่ชอบที่ชอบ
อ่าเดี๋ยวนะขอให้เพื่อนร่วมทาง โชคดีมีชัยรักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ข้ามากับพระไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> ถ่ายคลิปครับผม <laughs> เอ่อก็คือคนเขาก็อ่านข้อความ
ครับ
นะ โอ้โห และอันนี้อะไรลงเป็นรูปปั้นเฉยๆหรือว่าเป็นเป็น
เพื่อน อ่ารูป
สัตว์เลี้ยงของเทพองค์ใด
เป็นเป็นรูปปั้นครับผม
รูปรูปปั้นเนาะ
นะครับ
น้องฉงนเหรอเนี่ย
อ่ารูปปั้นดินเผาแหละ
รูปปั้นดินเผา
ครับผม
แล้ววิญญงวิญญาณไม่ไม่มาหลอกลุงบ้างเหรอ
อ๋อเราก็ถือศีลกินเจอยู่ครับ
คือสุนกินเจก็คือ
อย่างวันอย่างวันพระอย่างเงี้ยเราก็ถือศีลกินเจถวาย
อ่า อืมก็คือว่าเชื่อการนะเราเชื่อว่าคือการที่เราทำดีเป็นคนดี
ครับ
เอ่อเทวดาคุ้มครองผีคุ้มครองไงนะลุงเนาะ
ถูกถูกต้องถูกต้องครับผม
อืม
ถูกต้อง
อ่ะ โอเคได้ครับลุงขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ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 สวัสดี
อ่ะลุงให้ฝากช่องลุงอีกทีหนึ่งช่องลุงช่องอะไร
อ่า ก็ ใน YouTube ครับติดตามได้ลุงฮาเล่พิษโลก
อื
ครับผม
มโอเคได้
ติดตามผลงานเพลงได้ครับผัมครับผม
คร บขอบพระคุณมากนะครับลุงสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับโชคดีครับ สาธุสาธุสาธุ
ครับรวยๆเฮงๆฮะทุกคน
ครับผมครับ
นี่เลยลุงฮาเล่พิษโลกคลิปนี้สวัสดีครับ